สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องอยู่กับพ่อใหญ่สำลีพาม่วนครับพาพี่พาน้องครับ มาอยู่ที่ วัดฝั่งหมิ่นนะครับ งานทอดกฐินครับ วัดฝั่งหมิ่นครับผม งานทอดกฐินวัดฝั่งหมิ่นครับ เชิบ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  เชิบเชิบ เชิบเชิบเชิบ เชิบเชิบ เชิบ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  เชิบเชิบเชิบ เชิบเชิบ เอาแล้วบ่โอ้ยกำลังม่วนเลย เมา เอาบรรยากาศครับงานทอดกฐินวัดฝั่งหมิ่นครับ บรรยากาศครับอยู่วัดฝั่งหมิ่นนะครับผม งานทอดกฐินครับ งานทอดกฐินวัดฝั่งหมิ่นครับ
เอาเลยหนึ่งสองสามตะกี้มันหอน อ๋ออ๋อร้องเพลงสดๆเลยเนาะ
งานทอดกฐินวัดฝั่งหมิ่น
สองหนึ่งสองสามสี่
รอทำพิธีนะครับ เออ
โอเคครับโอเคโอเค โอเคมาได้ครับพี่บุ๊ค ฮัลโหล
งานทอดกฐินครับวัดฝั่งหมิ่น
ชาครับพี่ชาเลยแล้ว เอาเอาเอาเลย
เอ้า
อก สตรีนี่แสนอุ่น
จวด
แม่คุณจะไหนอุ่นอย่างนี้ อก ตั้งอย่างนี้
เชิบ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 
แม่ แม่เอ๋ยจังแสนอ่อน อ่อนนอนคนนี้อ่อนหน่อยนะ นึกว่าทำบุญนั้นบางอ่อนหล่อนใจ อยากให้ขอต่อราคาอกกระดาจักอุ่นละมัน หนาว
เชิบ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 
ฟ้าหรือจะต้อง ไฟ หนาวหรือจะกินผู้ใหญ่
เชิบเชิบ
หนาวใจแล้วใครใช้ก่อน แม่คุณไม่รู้ น้องเอ๋ยจะก่อนเดินทางนอนถึงตัวไกล ร่างกายลายอ่อนอกกระตายต้องหายนอนอกอ่อนใจ
เชิบเชิบเชิบ เชิบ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 
อ่อน อ่อนนอนก่อนนอนอ่อนหน่อยนะ นึกว่า ละมุนนะบางอ่อนหล่อนจ้าหนาวเหงาเจ้ามาจ้าอกดาจังคุณทำไม หนาวลมหรือจะต้องห่มผ้า หนาวฟ้าหรือจะต้องไฟ
เจ็บเจ็บเจ
หนาวผู้หญิงหรือ็จะหญิงผู้ใหญ่
บ
ที่หนาวใจแล้วใครจะให้กอดนอน หากคนคนไม่มือตก น้องเอ๋ยจะขอหนุนอกต่างอ่อนถึงตัวไกลนี้ยอมคลายหายถอนอกสาวสาวช่างนานอนอกอ่อนข้าง
เจ็บเจ็บเจ็บ
พอทีนะคุณ ตารุณผู้ชายเถิดนา อย่าคิดเอาความโศกา ราไว้ใจโอ้ตาย คนสวยคุณเด่น ใครเห็นเป็นของงมงายคอยรักคุณนายไม่ได้ ยอมตายและเพื่องบาคุณ
เจ็บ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 
ถ้าผู้ชายให้ตายมาแล้วห้าคน
เจ็บเจ็บเจ็บ เจ็บเจ็บเจ็บ
ไม่พ้น ไปได้ สักคนหน้ามนจะไม่พัง
เจ็บเจ็บเจ็บ
อีกสักเท่าไร จึงจะ พอใจของคน ผู้ชายทั้งโลกคุณเสน่ห์ของคุณนั่นแรงเหลือเกิน หรือว่าสวย
บรรยากาศครับงานทอดกฐินครับวัดฝั่งมินครับ
หรือว่ารวยสูงด้วยยศศักดิ์ วันหนึ่งถ้าคุณอกหัก แล้วคุณจะสิ้นมนต์สรรเสริญ
เจ็บเจ็บเจ็บ
สาวคราวใด ใครใครเขาก็คงเมินแล้วคุณจะไรยิงเดินมัวหลงเพลินแต่คำอ้อยอ
เจ็บเจ็บเจ็บ
คุณคงตกตา ตอนมันจบแล้วลืมไปเอาขอโทษทีนะครับ ได้เวลาแล้วเนาะ
บรรยากาศครับงานทอดกฐินครับวัดฝั่งมินครับ
ครับขณะนี้พร้อมแล้วนะครับขอเชิญ
ข้างบนจะทำพิธีแล้วครับผม
ทุกท่านนะครับได้เตรียมความพร้อมนะครับ
บรรยากาศครับงานทอดกฐินวัดฝั่งมินครับบรรยากาศรอบๆวัดครับ
นั่งประจำที่นะครับ และท่านผู้เกียรติที่เคารพนะครับสำหรับพิธีทอดกฐิน
บรรยากาศครับรอบๆวัดครับงานทอดกฐินครับวัดฝั่งมินครับ
สามัคคีนะครับวัดความหนึ่งในวันนี้นะครับ แต่ขณะนี้พร้อมแล้วนะครับผมขอเรียนเชิญ ทุกท่านเข้าสู่พิธีในลำดับต่อไปนะครับ ก็ขอกราบอาราธนาท่านพระครูพิจิตรโสภณ
งานทอดกฐินครับวัดฝั่งมินครับ
เจ้าคณะตำบลทุ่งเสลี่ยมเขตสอง เจ้าวัดวัดคลองหนึ่ง พระสงฆ์ทุกรูปทุกรูปอย่างสูง เรียนท่านที่พงศ์ศรีประจรประธานในพิธีนะครับท่าน นายกปราโมทย์วัฒนา
บรรยากาศครับอยู่วัดฟังมินครับ
ท่านกำนันกำนาการ
ฟังท่านก็เป็นโรงท่านครับผม งานทอดกฐินสามัคคีครับ
ท่าน ผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ
วัดฟังมินครับ
ต่อไปนะครับก็ขอเรียนเชิญ ท่านประธานในพิธีนะครับเป็นผู้จุดธูปเทียน บูชาพระรัตนตรัยนะครับเรียนเชิญ
บรรยากาศครับอยู่วัดฟังมินครับ งานทอดกฐินครับ
ที่พงศ์ศรีประจรนะครับเป็นเชิญครับ เพื่อที่หนึ่งนะครับ ไปพูดก็ได้ครับเชิญครับขอเชิญทุกท่านร่วมกันพร้อมกันนะครับ
ทำพิธีครับ บรรยากาศครับงานทอดกฐินวัดฟังมินครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศโรงทานครับผม
เราก็ต้องขอขอบคุณคุณพี่พิธีพงศ์ ศรีประจรนะครับตลอดทั้งครอบครัว คุณโอฝันสิรินนะครับอันนี้ให้ เป็นประธานท่านต่อไปนะครับขอได้รับเกียรติจากท่านนายกมานพเอมาปัญญานะครับ เป็นผู้จุดเทียนผู้ต่อไปเป็นเชิญครับ
บรรยากาศครับงานทอดกฐินครับวัดฟังมินครับ เป็นบรรยากาศ เตรียมทำพิธีครับ
ขอเชิญท่านนายกเลยนะครับ
ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีมีความสุขครับผม
ขอเชิญท่านนายกผู้ที่สองนะครับ